อีกหนึ่งกลไกตัววิตามิน D3 เนี่ยนะมันจะไปมีผลต่อการลดไขมันพอกตับป้องกัน lipotoxicity ก็คือความเป็นพิษจากไขมันต้องบอกว่าตับเนี่ยมันเป็นต้นทางนะคือถ้าเกิดว่าตับมันรวนมันเป็นต้นทางของ metabolic dysfunction ต่างๆก็คือกระบวนการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยมันจะ สูญเสียการทำงานเนาะ ถ้าจะผอมจะหุ่นดีตับเธอต้องแบบฟังก์ชันดีทำงานดีนะมันก็จะช่วยลดการสะสมของไขมันในตับไม่ว่าจะเป็นการสะสมไขมันจากแอลกอฮอล์หรือจากอาหารการกินก็ตามกินเหล้าก็เป็นไขมันพอกตับได้นะคะจากน้ำตาล นะ ต้องเข้าใจกันนะไม่ได้หมายความว่าการที่เรากินวิตามิน D3 ไปแล้วจะทำให้ไขมันในตับลดลงไม่เกี่ยวนะไม่ใช่เลยนะพวกเราการที่เรา รักษาระดับวิตามิน D3 ในร่างกายของเราให้อยู่ในระดับออปติมอลมันจะช่วยในเรื่องของป้องกันภาวะไขมันพอกตับ วิตามิน D3 ไม่ใช่เป็นยาที่จะไปรักษาแบบกินแล้วไม่กี่วันลงหรือเป็นยาที่จะ ต้องจ่ายมันไม่ใช่แบบนั้นนะมีส่วนช่วยแปลว่าเราก็ต้องรักษาระดับให้อยู่สม่ำเสมอเนาะ สุดท้ายมาสุดท้ายพวกเราตัววิตามิน D3 ในระดับปกติ optimal นะก็มันจะช่วยเสริมการทำงานนะคือมันมีผลต่อการทำงานของตับอ่อนมันลดฮอร์โมนความเครียดหรือลดคอร์ติซอลฮอร์โมนด้วยเนาะที่ตับอ่อนอ่ะมันจะมีเซลล์ชื่อว่า beta cell นะ ใน beta cell ของตับอ่อนเนี่ยมันจะมีตัวรับวิตามินดี อยู่ นะเวลาที่เรามีระดับวิตามินดีที่เหมาะสมนะเสถียรภาพของเซลล์ในการผลิตอินซูลินที่ beta cell มันจะดีขึ้น แล้วก็ลดความเครียดหรือ oxidative stress นะที่ beta cell ถ้าวิตามินดีต่ำๆก็จะทำให้ beta cell เนี่ยแบบมันผลิตอินซูลินได้ไม่เต็มที่แบบนั้นนะคะแล้วก็ทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยออกมาได้ในระดับปกตินะคะไม่หลั่งมากเกินไป นะคะมันจะมีงานวิจัยที่พบว่าคนในคนที่ขาดวิตามินดีนะคะมีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานชนิดที่2สูงขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าขาดวิตามินดีแล้วจะเป็นเบาหวาน no ไม่ใช่โอเคไหมมันเป็นเหมือนแบบการเก็บข้อมูลเป็นการศึกษาแล้วก็ส่วนในเรื่องของคอร์ติซอลมันช่วยอะไรนะก็ความเครียดคอร์ติซอลก็ทำให้เกิด ภาวะดื้ออินซูลินอยู่แล้วคอร์ติซอลที่สูงนะคะก็จะก่อให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินโดยวิตามิน D3 เนี่ยมันจะเข้าไปมีบทบาทในเรื่องของการปรับสมดุลเขาเรียก HPA axis นะก็ในระดับการทำงานของ ตัวศูนย์บัญชาการฮอร์โมนในสมองของเราเลยนะลดภาวะความเครียดที่เกิดจาก ภาวะดื้ออินซูลิน อันนี้ก็เลยรวบรวมมาให้พวกเรานะคะว่ามันจะมีอยู่ 4 กลไกนะถ้าเราปล่อยให้ระดับวิตามิน D3 ในร่างกายต่ำ นะคะมันก็จะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน แต่ถ้าเกิดระดับวิตามิน D3 มันอยู่ใน optimal level นะคะมันก็จะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินลดลงเนาะแล้วก็ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานเป็นปกติแล้วมีผลต่อในเรื่องของ longevity ก็คืออายุยืนยาวขึ้นสุขภาพดีขึ้น ทีนี้เราก็มาดูว่าอ้าวแล้วระดับวิตามิน D3 ที่มีผลต่อเมตาบอลิซึมของร่างกายมันควรที่จะเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า 20 นาโนกรัม per ml อันนี้เสี่ยงนะต่อภาวะ insulin resistance แต่ถ้าเกิดว่าเจาะแล้วปุ๊บได้ 30-50 นี่ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าร่างกายจะยอดเยี่ยมนะคะ ก็คือมันควรอยู่ในระดับ 60-80 นะคะนาโนกรัม per ml นะคะ อันเนี้ยที่หมอหมายถึงว่า optimal level เนี่ยคืออันนี้ นะคะของวิตามินดีในร่างกายมีคนถามว่าแล้ววิตามิน D2 ล่ะได้ไหมนะคะ ก็คือถ้าวิตามิน D2 อย่างบางคนแบบไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับ มาอะไรอย่างเงี้ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ มันไม่ได้ประโยชน์อย่างที่เราคุยกันว่าเราจะกินเพื่อที่จะเพิ่ม immune เรื่องกระดูกเราเรื่องป้องกัน metabolic syndrome ของเราอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันช้ามันก็จะทำให้ ความ อักเสบในร่างกายอะเนาะมันก็จะยิ่งอักเสบมากขึ้นมากขึ้นนะคะ วิตามิน D3 work สุดนะคะหัวหน้าห้องไปแถวแล้วบอก thank you teacher นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ